สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแพมนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวนริศา เกตุพิบูรณ์ค่ะ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สามห้าแปด กำลังศึกษาอยู่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกตอนเส้นประสาทสมองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักเส้นประสาทกันก่อนค่ะ เส้นประสาทเกิดจากกลุ่มของเส้นใยประสาทที่ถูกห่อหุ้ม ถูกยึดไว้รวมกันที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันค่ะ เรามาดูโครงสร้างกันเลยนะคะ ส่วนของสีเหลืองเส้นเล็กๆตรงนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของแอกซอน ในส่วนของแอกซอนนะคะ จะมีเยื่อไมลินหุ้มอยู่ค่ะ แล้วแอกซอนหลายๆแอกซอนนะคะ มารวมกันจะถูกห่อหุ้มด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เราก็จะเรียกว่าเส้นใยประสาท nerve fiber ค่ะ เมื่อกลุ่มของเส้นใยประสาทนี้นะคะ ส่วนของสีฟ้าเป็นส่วนของ nerve fiber เมื่อมารวมกันแล้วก็จะถูกยึดรวมกันด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ เราก็จะเรียกโครงสร้างอันนี้ว่าเส้นประสาท nerve ค่ะ ดังนั้นเส้นประสาทเราก็จะสามารถแบ่งชนิดได้ตามชนิดของเส้นใยประสาทที่เป็นส่วนประกอบ เส้นใยประสาทนะคะจะแบ่งเป็นสามชนิดด้วยกันค่ะ หนึ่ง เส้นใยประสาทรับความรู้สึก sensory nerve ก็จะประกอบไปด้วยเส้นประสาทรับความรู้สึกค่ะ สอง เส้นประสาทสั่งการ motor nerve ก็จะประกอบไปด้วยเส้นประสาทสั่งการค่ะ สาม เส้นประสาทผสม mixed nerve ก็จะประกอบไปด้วยเส้นประสาทรับความรู้สึก sensory nerve เส้นประสาทสั่งการ motor nerve ค่ะ เรามาดูเส้นประสาทสมองกันนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง คู่ค่ะ เส้นประสาทคู่ที่หนึ่งนะคะ จะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากจมูกค่ะ เส้นประสาทคู่ที่สอง จะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากตา เส้นประสาทคู่ที่สาม จะทำหน้าที่สั่งการไปยังกล้ามเนื้อของตา เส้นประสาทคู่ที่สี่นะคะ จะทำหน้าที่สั่งการไปยังกล้ามเนื้อของตาเช่นกันค่ะ ส่วนเส้นประสาทคู่ที่ห้านะคะ จะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากใบหน้าและฟัน แล้วก็จะสั่งการไปยังใบหน้าและฟันค่ะ เส้นประสาทคู่ที่หกนะคะ จะทำหน้าที่สั่งการไปยังกล้ามเนื้อของตา เส้นประสาทคู่ที่เจ็ดนะคะ จะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากตุ่มรับรส แล้วก็จะสั่งการไปยังต่อมน้ำลายและกล้ามเนื้อใบหน้าค่ะ เส้นประสาทคู่ที่แปดนะคะ จะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากหู เส้นประสาทคู่ที่เก้า จะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากคอหอยตุ่มรับรส แล้วจะสั่งการไปยังคอหอยต่อมน้ำลาย เส้นประสาทคู่ที่สิบนะคะ จะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากช่องอกช่องท้อง แล้วก็จะสั่งการไปยังช่องอกช่องท้องค่ะ เส้นประสาทคู่ที่สิบเอ็ดนะคะ จะทำหน้าที่สั่งการไปยังกล้ามเนื้อที่ช่วยยกไหล่ เส้นประสาทคู่ที่สิบสองนะคะ จะทำหน้าที่สั่งการไปยังกล้ามเนื้อลิ้น เส้นประสาทไขสันหลังนะคะ จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คู่ จะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากกล้ามเนื้อแขนขาและลำตัว และสั่งการไปยังกล้ามเนื้อแขนขาและลำตัวค่ะ ค่ะ เส้นประสาทสมองนะคะ เรามาดูกันว่าคู่ไหนบ้างที่เป็นเส้นประสาทรับความรู้สึก คู่ไหนบ้างที่เป็นเส้นประสาทสั่งการ คู่ไหนบ้างที่เป็นเส้นประสาทผสมนะคะ ค่ะ เส้นประสาทรับความรู้สึกนะคะ ก็จะมีคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สอง คู่ที่แปดค่ะ เส้นประสาทสั่งการนะคะ จะมีคู่ที่สาม คู่ที่สี่ คู่ที่หกค่ะ และคู่ที่สิบเอ็ด คู่ที่สิบสองค่ะ เส้นประสาทผสมนะคะ มีคู่ที่ห้าค่ะ คู่ที่เจ็ดค่ะ คู่ที่เก้าค่ะ คู่ที่สิบค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ